รู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอ สวัสดีครับ ผมทนายโอ องอาจ พรหมคุณ กับทุกคำถามของท่านมีคำตอบ เพื่อประชาชนและโอกาสที่เท่าเทียม กับปัญหาทางกฎหมายที่ท่านต้องการจะสอบถาม ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของทางรายการของทนายโอต่อไป เชิญพบและติดตามได้เลยครับ
สวัสดีครับ พบกับผมนะทนายโอ รู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอนะครับ วันนี้ก็ มาพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆและท่านผู้มีเกียรตินะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการค้ำประกันนะผู้ค้ำนี่แหละครับที่เราโดนฟ้องนะจากการที่เราอาจจะ มีน้ำจิตน้ำใจนะฮะอันดีงามที่ช่วยเหลือเพื่อนญาติพี่น้องนะที่มาให้ค้ำก็ช่วยค้ำกันไปนะครับ คาดหวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นในอนาคต แต่สิ่งที่เราคาดหวังมันอาจจะ ผิดจากความคาดหวังของเราไปนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัวผู้ก่อเหตุนี่นะฮะหรือว่าลูกหนี้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะไปกู้เงินนะฮะหรือว่าขอไฟแนนซ์รถนะฮะแล้วบังเอิญว่าไม่ดำเนินการให้มันเสร็จสิ้นนะครับ ตามกระบวนการก็คือไม่จ่ายหนี้นะไม่ผ่อนนะครับไปจนสิ้นสุด ในฐานะที่เราเป็นผู้ค้ำประกันนี่นะครับ จะต้องโดนฟ้องด้วยหรือไม่นะครับ แล้วถ้าเราโดนฟ้องเราไม่ไปได้หรือไม่นะก็มีคำถามมาหาทนายอยู่เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังคำตอบกันนะครับ ว่าในฐานะของผู้ค้ำประกันเนี่ยนะครับ จำเป็นจะต้องทำอะไรบ้างและสามารถทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวติดตามกันนะครับ ครับสำหรับผู้ค้ำประกันนี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องใน เรื่องของคดีทางแพ่งนะฮะเนื่องจากว่าถ้าเราจะพูดกันตรงๆเลยนะครับ ผู้ให้เช่าซื้อนะหรือบริษัทไฟแนนซ์รถนะครับหรือผู้ให้กู้ยืมนะหรือเจ้าหนี้ต่างๆนี่นะครับ การที่จะให้เครดิตนะกับคนที่ผู้กู้เนี่ยนะครับก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่คนที่เครดิตดีที่สุดนะก็คือผู้ค้ำเพราะเนื่องจากว่าทางเจ้าหนี้เขาจะมองนะและคำนวณแล้วว่าถ้าหากลูกหนี้นะฮะหรือจำเลยที่1เนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้ตามข้อสัญญาเนี่ยนะครับยังมีคนค้ำประกันที่เขาสามารถจะเรียกหนี้ได้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าถามในทางกฎหมายเนี่ยนะครับ ผู้ที่ค้ำประกันนั่นแหละครับเป็นคนที่เจ้าหนี้ให้ความเชื่อถือมากที่สุด ทีนี้บังเอิญว่าเจ้าหนี้เนี่ยนะครับ ไม่สามารถเรียกหนี้กับลูกหนี้ได้นะอย่างเวลาเช่าซื้อรถนะคนไปเช่าซื้อเนี่ยนะซื้อรถแล้วนะผ่อนไม่ได้ตามงวดนะไม่ได้ตามที่กฎหมายกำหนดก็คือ แต่กฎหมายกำหนดว่าจะต้องผ่อนนะต่อเนื่องกันนะ ต้องไม่ให้ขาดส่งต่อเนื่องกัน3งวดนะฮะแล้วเมื่อบริษัทเขาแจ้งมาแล้วนะครับให้เวลาอีก30วันนะครับถ้าไม่ดำเนินการเคลียร์งวดทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ3งวดกับบวกแต่30วันเนี่ยนะครับหรือประมาณ4งวดเนี่ยก็จะถือว่าผิดสัญญาพอผิดสัญญานะครับบริษัทเขาก็จะเรียกรถคืนนะฮะยกเลิกสัญญาเรียกรถคืนแต่เมื่อเราไม่คืนนะฮะในกรณีหนึ่งนะเราไม่คืนนะบริษัทเขาก็จะไปฟ้องนะครับขอให้คืนรถหรือคืนเงินนะฮะตามมูลค่าหนี้ที่ทั้งหมดที่เขาคำนวณมาในการฟ้องเนี่ยนะครับหรืออีกกรณีหนึ่งนะครับเมื่อเราถูกยึดรถไปแล้วเนี่ยนะครับบริษัทนะไฟแนนซ์นะก็จะไปขายทอดตลาดนะเมื่อขายทอดตลาดนะครับ หรือเอาไปประมูลขายเนี่ยนะครับประมูลขายเนี่ยนะถ้าเขาปฏิบัติโดยชอบคือการมีหนังสือแจ้งเราก่อนให้ทราบล่วงหน้านะครับก่อน7วันว่าขายที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่เนี่ยนะครับถ้าเขาปฏิบัติโดยชอบขายแล้วนะฮะได้ราคาเท่าไหร่ขาดทุนกำไรเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับก็คือคำนวณราคาทั้งหมดพร้อมดอกเบี้ยเนี่ยนะครับว่าเขาขาดไปเท่าไหร่เนี่ยนะครับเขาก็สามารถที่จะเอาค่าส่วนต่างตรงนั้นมาฟ้องกับเราได้ที่การฟ้องร้องเนี่ยนะครับมันจะมาเกี่ยวกับผู้ค้ำประกันอย่างไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟแนนซ์หรือการกู้ยืมนะคล้ายกันนะครับถ้าหากว่าทางเจ้าหนี้เขาเรียกเงินนะจากลูกหนี้ไม่ได้ตามเงื่อนไขนะครับข้อตกลงของเขาเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะฟ้องได้นะครับพอการฟ้องที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาแน่นอนครับถ้ามีคนค้ำประกันนะครับเขาจะฟ้องคนกู้นะครับหรือว่าลูกหนี้เป็นจำเลยที่1นะแล้วก็ฟ้องคนค้ำเป็นจำเลยที่2เสมอนะจะฟ้องคู่กันเสมอนะครับ ทีนี้ปัญหามันก็คือว่าบางทีเนี่ยนะฮะ กับคำถามที่ว่าเอ๊ะทนายนะผมเป็นคนค้ำประกันหนูเป็นคนค้ำประกันเนี่ยนะครับไม่ไปศาลได้ไหมนะให้เฉพาะจำเลยไปได้ไหมนะก็ตอบครับก็คือสามารถที่ทำได้เช่นเดียวกันนะแต่ต้องมีการมอบอำนาจนะครับให้กับจำเลยที่1เป็นผู้ดำเนินการตัดสินใจเด็ดขาดแทนเราทั้งหมดได้โดยการมอบอำนาจอย่างถูกต้องถ้าเราไม่มอบอำนาจนะครับแม้จำเลยที่1จะไปศาลก็ตามแต่นะฮะแต่เมื่อเจ้าหนี้กับจำเลยที่1ตกลงกันได้นะฮะหรือประนีประนอมยอมความกันได้เจรจากันว่าจะผ่อนอย่างนี้จะจ่ายอย่างนี้นะ เมื่อทำสัญญายอมนะครับศาลจะไม่ให้ตกลง <laughs> ไม่ยอมได้เนื่องจากว่าจำเลยที่2ไม่มาด้วยนะคุณต้องไปตามจำเลยที่2มาก่อนนะครับต้องให้ยอมรับทั้งจำเลยที่1และจำเลยที่2เพราะฉะนั้นนะหากเราไม่ไปนะผู้ค้ำไม่ไปจะต้องมอบอำนาจอย่างถูกต้องตามกฎหมายให้กับจำเลยที่1ดำเนินการแทน หรือนะครับมีทางออกอีกทางนึง เนื่องจากว่าแหมทนายผมเองหรือหนูเองอยู่ไกลมากเลยเนี่ยคนซื้ออยู่นู่นปัตตานีนะแต่หนูเป็นคนค้ำเนี่ยนะเป็นเพื่อนเขานะค้ำให้แต่หนูบ้านหนูอยู่ที่เชียงใหม่ตอนนี้นะหนูกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วอย่างเงี้ยนะหนูจะลงมาขึ้นศาลอยู่ที่ปัตตานีเนี่ยนะโอ้โหไกลมากเลยนะมีวิธีไหนแล้วก็ตัวจำเลยที่หนึ่งเองนี่ไม่ไปศาลอีกติดต่อก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เขาส่งหมายมาฟ้องหนูด้วยเนี่ยนะหนูจะต้องทำยังไงบ้างวิธีที่สองคือท่านสามารถตั้งทนายนะครับเพื่อไปดำเนินการ เจรจาต่อรองไกล่เกลี่ยนะครับหรือตกลงนะครับทำสัญญายอมแทนเราได้แต่ท่านก็ต้องตั้งทนายความนะครับและก็มีหนังสือมอบอำนาจด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะใบตั้งทนายเท่านั้นนะครับจะต้องมีหนังสือมอบอำนาจ อย่างถูกต้องตามกฎหมายให้ทนายสามารถดำเนินการประนีประนอมยอมความให้ได้โดยนะครับการมอบอำนาจนี่คือวิธีที่2นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของ ผู้ค้ำประกันเนี่ยนะครับหรือจำเลยที่2เนี่ยนะครับ ต้องเรียนก่อนนะครับว่าถ้าเราไม่มั่นใจไม่ชัวร์จริงๆนะอย่าไปค้ำให้ใครเด็ดขาดนะครับเพราะมันอาจจะส่งผลนะเป็นปัญหากับเราได้ในอนาคตแน่นอนนะซึ่งเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะเกิดขึ้นเยอะมากเลยคือหลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจนะไม่ได้ทราบตรงนี้นะใครมาขอให้เซ็นอะไรก็เซ็นนะก็คือด้วยความที่ว่าเกรงใจกันเอาลูกคนข้างบ้านนะครับหรือคนในหมู่บ้านคนในชุมชนเคยเห็นหน้ากันรู้จักกันพูด ถูกอัธยาศัยใจคอกันนะก็ช่วยค้ำประกันให้แต่อย่าลืมนะครับว่าในการค้ำประกันนั้นนะครับท่านเอาตัวท่านเองเนี่ยเสนอกับเจ้าหนี้ว่าถ้าเขาไม่ชำระหนี้นะครับตามเงื่อนไขหรือข้อตกลงท่านจะเป็นคนชำระแทนนั่นคือหลักการของการค้ำประกันนะเพราะเจ้าหนี้เขาก็จะเชื่อท่านแหละครับเขาถึงยอมปล่อยสินเชื่อให้กับลูกหนี้ใช่ไหมฮะคือปล่อยเงินกู้ให้หรือปล่อยไฟแนนซ์ให้กับลูกหนี้หรือจำเลยที่1ไปเพราะฉะนั้นตัวเราจะปฏิเสธไม่ได้นะครับถ้าไม่ไปล่ะนะก็ยังมีคำถามนะทนายถ้าผมนะหรือหนูไม่ไป นะในคดีได้ไหมก็ให้คนเข้าไปตามกับ จำเลยที่1ไปนะฮะ ตรงนี้ต้องเรียนก่อนนะครับถ้าเขาตามกับจำเลยที่1ไม่ได้นะครับจำเลยที่1ก็ไม่ไปนะผู้ค้ำประกันก็ไม่ไปนะไม่ไปขึ้นศาลนี่นะครับศาลจะให้สืบฝ่ายเดียวนะครับก็คือ ไต่สวนฝ่ายเดียวนั่นแหละครับเหมือนกับชกข้างเดียวเหมือนทนายทำคลิปหลายคลิปนะอธิบายเรื่องนี้นะครับวันนี้เนี่ยสดๆร้อนๆนะก่อนทำคลิปก็ยังมีเพื่อนๆนะผู้มีเกียรติเนี่ยโทรเข้ามาสอบถามเลยนะครับว่าไม่ไปได้ไหมนะไม่ไปได้ครับคดีแพ่งนะครับไม่มีติดคุกติดตารางนะหลายคนบอกไม่ไปหนูจะติดคุกไหมไม่ไปไม่เป็นไรครับไม่ติดคุกไม่ติดตารางแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราแน่นอนก็คือนะครับเมื่อศาลได้มีการไต่สวนคดีมีมูลนะครับพยานหลักฐานเขาพร้อมเพรียงนะแต่ท่านก็อย่าลืมนะครับเวลาเขาฟ้องมาเนี่ยนะครับบางที รายละเอียดบางส่วนเรื่องของการขาดอายุความหรือแม้แต่ในกรณีของการผ่อนซึ่งเราโอเคเขาบอกว่าเราผิดสัญญาแต่การผ่อนของเราเนี่ยนะครับไม่ได้ขาดส่งต่อเนื่องกัน3 เดือนอาจจะขาดส่งงวดที่1งวดที่2และก็งวดที่3ผ่อนต่อมางวดที่4อย่างนี้นะฮะโอเคถึงจะครบ3งวดก็จริงในการขาดส่งแต่มันไม่ได้ต่อเนื่องกันก็ยังไม่ถือว่าผิดสัญญาตรงนี้เราก็ยังไปแย้งไปค้านได้นะครับเพราะถ้าไม่ผิดสัญญานะครับบริษัทเหล่านั้นก็จะไม่สามารถที่จะยกเลิกสัญญาโดยที่เราผิดข้อสัญญาได้นะครับก็ยังไม่สามารถจะดำเนินการต่างๆกับเราได้นะครับ แต่ว่าบังเอิญเราไม่ไปเราก็ไม่สามารถจะไปค้านหรือไปแย้งได้นะครับและยิ่งข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของอายุความ ในการฟ้องคดีเนี่ยนะครับอายุความฟ้องเนี่ยสมมติว่า10 ปีอย่างนี้นะฮะ เป็นอายุความโดยทั่วไปของสัญญาแพ่งเนี่ยนะครับ หากเกิน10 ปีแล้วเนี่ยนะครับเขานำคดีมาฟ้องนะคือโดยหลักทั่วๆไปเนี่ยนะการฟ้องทางแพ่งเนี่ยบางครั้งเนี่ยเลย10 ปีก็เอามาฟ้องกันอยู่นะครับก็ยังฟ้องได้ถามว่าฟ้องได้ไหมฟ้องได้ครับแต่ปัญหามันก็คือว่าเมื่อฟ้องแล้วถ้าจำเลยไม่ไปยกข้อต่อสู้ในประเด็นของอายุความ ศาลท่านก็ไม่สามารถจะยกประเด็นนี้ขึ้นมาช่วยเราได้นะครับคือเป็นบทบังคับเลยนะครับศาลจะยกขึ้นมาเองไม่ได้นะจะต้องให้ฝ่ายจำเลยหรือทนายจำเลยเนี่ยยกขึ้นมานะครับยกข้อต่อสู้ตรงนี้ขึ้นมาศาลถึงจะเอามาวินิจฉัยได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดขาดอายุความแต่เราไม่ได้เอาข้อดีตรงนี้นะครับมาสู้นะครับศาลก็จำเป็นจะต้องมองข้ามไปเลยครับไม่เอามาวินิจฉัยเราก็เสียเปรียบไปเพราะฉะนั้นการที่เราไม่ไปศาลนั้นนะครับการที่เราไม่ไปในคดีนะครับจึงจะส่งผลเสียต่อเรามากทั้งตัวจำเลยทั้งที่1และก็จำเลยที่2หรือว่าคนค้ำประกันเนี่ยนะครับเมื่อไม่ไปนะครับศาลตัดสินฝ่ายเดียวพอตัดสินฝ่ายเดียวปั๊บเกิดอะไรขึ้นครับทางฝ่ายโน้นเขาก็จะขอให้ออกคำบังคับคำบังคับคืออะไรหลายคนก็ส่งมาให้ทนายได้ครับเนี่ยเขาส่งใบนี้มานะทนายอ่านดูอ๋อนี่เป็นคำบังคับก็คือคำสั่งของศาลนั่นแหละครับว่าท่านปฏิบัติอย่างไรกับคดีนี้ที่ทางฝ่ายนู้นเขาชนะคดีขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับให้เราชดใช้ต้นและดอกเบี้ยเท่านี้เท่านี้นะท่านต้องกำหนดชำระภายในกี่วัน15วัน30วันนะประมาณนี้นะครับหรือเดือนหนึ่งถ้าเราไม่ดำเนินการตามคำบังคับทางฝ่ายนั้นเขาก็จะได้เปรียบเลยทีนี้นะครับเขาก็จะขอให้ศาลนะออกหมายบังคับคดีนะครับตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับแล้วก็เขาก็จะสืบทรัพย์นะว่าเรามีทรัพย์สินอะไรอย่างไรนะครับมา สำนักงานบังคับคดีหรือเจ้าพนักงานบังคับคดีก็จะออกไปอายึดและอายัดทรัพย์ตรงนั้นนะครับกลายเป็นปัญหาขึ้นมาว่าบ้านเราราคาเป็นล้านเป็น10 ล้านโดนยึดเพราะเป็นหนี้แค่แสนกว่าบาทนะถามว่ายึดได้ไหมยึดได้นะครับ นะเพราะกฎหมายไม่ได้กำหนดแล้วครับว่าหนี้เท่านี้ห้ามยึดทรัพย์เกินเท่านี้นะเขายึดทรัพย์มูลค่าที่มากกว่าหนี้สินจริงนะนั่นยิ่งเป็นผลดีเพราะเขาบังคับเราได้นะฮะเรานี่ไม่อยากให้ขายทอดตลาดใช่ไหมในราคาหลายล้านบ้านของเราเนี่ยนะครับเพราะว่าเราติดหนี้เขาแค่แสนสองแสนอย่างเงี้ยนะครับแต่เจ้าหนี้บอกโอ้นี่เลยดีเลยนะเพราะว่าถ้าคุณไม่อยากให้เราขายทอดตลาดนะคุณต้องรีบหาเงินแสนสองแสนมาเคลียร์เรานะอย่าให้เราขายทอดตลาดนะครับเพราะถ้าขายทอดตลาด ราคาบ้านของเรานะครับเอาอย่างราคาเป็น4 ล้าน5 ล้านหรือ10 ล้านเนี่ยนะครับ ขายจริงๆอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะอาจจะลดลงมาเหลือ 80% หรือ 50% และทุกวันนี้นะครับยิ่งมีกฎหมายใหม่ห้ามนะห้ามค้านในราคาที่ต่ำนะเพราะแต่ก่อนนี้นะครับกฎหมายให้นะครับทางลูกหนี้ตามคำพิพากษานะครับสามารถที่จะคัดค้านได้ถ้าราคามันต่ำเกินไปแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะครับคุณจะต้องปกป้องสิทธิ์ของคุณเนาะเพราะฉะนั้นการปกป้องสิทธิ์ที่ดีที่สุดเมื่อเราโดนฟ้องนะครับต้องไปศาลเมื่อได้รับหมายศาลแล้วต้องไปศาลถามว่าถ้าเราได้รับหมายฟ้องไม่ไปศาลได้ไหมนะครับให้จำเลยที่1ไปอย่างเดียวได้ไหมนะครับคนค้ำประกันไม่ต้องไปได้ไหมนะ ท่านอาจจะเสียเปรียบในรูปคดีได้นะครับ ก็เอามาเรียนให้ทราบนะครับ กับคำถามที่ถามเข้ามานะครับ <laughs> เข้ามาสดๆร้อนๆจริงท่านทำคลิปไว้หลายคลิปเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นคลิปที่นานแล้วนะครับ หลายท่านอาจจะไม่ได้เข้าไปติดตามไปค้นคว้าก็ขออนุญาตทำคลิปนี้มาตอบคำถามกับทุกท่านกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปกันนะครับ